เอาละครับทุกคนเรา,าร่วมเป็นสักขีพยานในการ <I 'm S 1> <c oughs> ไปรับ <I hope S 1> Yes <c oughs> ต้องยินด้วะ <c oughs> ก็ปันไปวันดี <c oughs> แก้เลยอย่างนี้มันต้องแข็งไม่พูดไม่ได้ แยกแคปหน่อยอ่าดินโดเอสิเอฟนี่ขอสวยหน่อยอ่ามันดูข้ามไม่ได้เอาหน่อยโอ้ยไม่แีปเฮ้ย Wow. Hey.